อึเสร็จแล้วใช่ไหม อึฉี่เสร็จแล้วครับ เวลาเขาจะปวดฉี่ปวดอึเขาจะถีบถีบขานะคะ ถีบถีบขานะแม่แกงก็ไปบีบฉี่นะคะ บีบฉี่พอฉี่เสร็จแล้วก็จะอึตามนะคะ อึออกมาตามนะคะ แม่เช็ดก้นให้นะฉี่เสร็จแล้วก็ต้องเช็ดก้นนะคะ เช็ดก้นเช็ด ทำความสะอาดให้เขานะคะ ต้องทำแบบนี้ทุกครั้งนะคะ เวลาเขาอึเขาฉี่ ใช่ไหม ใช่ไหมลูก <laughs> เวลาอึเวลาฉี่ต้องทำความสะอาด เดี๋ยวต้องเอา กระดาษ ทิชชู่เปียกนะคะ เช็ดอีกรอบหนึ่งนะคะ ทิชชู่เปียกเช็ดอีกรอบหนึ่งเพื่อให้สะอาดนะคะ เสร็จแล้ว ให้ดูนะคะว่าแต่ละครั้งที่วิเศษเขาอึเขาฉี่นะคะ วิเศษเขาอึเนี่ยเขาอึแข็งนะคะ เขาอึแข็งโชคดีที่น้องอึไม่เหลวนะคะอึแข็งแล้วก็ทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ ก็เลยไม่ต้องอาบน้ำถ้าเขาอึเหลวๆก็ต้องล้างก้นให้เขานะคะแต่ไม่เคยอึเหลวนะคะวิเศษจะอึแข็งตลอดแต่แม่แกงก็ต้องล้างก้นเรื่อยๆนะคะเพราะว่าไข่เขาจะดำนะคะแม่เกณฑ์จะคอยสังเกตไข่ของวิเศษนะคะถ้าไข่ของวิเศษเนี่ย ดำๆนิดนึงเนี่ยแม่เกณฑ์ก็ต้องเอาไปทำความสะอาดล้างไข่ล้างก้นให้นะคะ ก็ไม่กี่วันค่ะประมาณสัก 2-3 วันนี้ก็ได้ล้างแล้วนะคะ 2-3 วันก็ล้างก้นล้างไข่ให้เขานะคะ แต่ละวันนี้ก็ทำความสะอาดอยู่แล้วนะคะก็คือใช้กระดาษทิชชู่แห้งเช็ดก่อนนะคะแล้วก็ต่อด้วยกระดาษทิชชู่เปียกนะคะแล้วต่อด้วยกระดาษทิชชู่แห้งอีกรอบหนึ่งนะคะ จะต้องทำอย่างนี้ทุกครั้งนะคะทำความสะอาดให้กับ ก้นของวิเศษนะคะ เวลาวิเศษอึเวลาวิเศษฉี่นะคะ เวลาปวดฉี่ก็จะถีบขาเนี่ยถีบถีบถีบขานะคะก็จะรู้เลยนะคะแล้วก็พาไปฉี่นะคะไปบีบฉี่นะคะ ฉี่เช้า ฉี่ก่อนนอน ใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับ ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับที่ดูแลพิเศษครับ เฉดช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยครับแม่ ถ้าไม่มีแม่ทำให้วิเศษไม่รู้ทำยังไงคงเลอะเทอะหมดเลยเนาะ ใช่ไหม ถ้าแม่ไม่ทำให้หนู หนูคงเลอะเทอะหมดเลยใช่ไหมครับลูก ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ มีแม่เท่านั้นที่จะช่วยเหลือหนูได้ใช่ไหม ใช่ไหม มีแม่เท่านั้นที่ช่วยเหลือหนูได้ หืม หน่อยๆไม่เป็นไรนะ แม่หน่อยๆไม่เป็นไรนะครับลูก แม่ดูแลหนูได้นะ ดูแลลูกได้นะครับ <laughs> ให้ดูเวลาแม่หวีขน หวีขนทีไรจะเลียตลอด เลียทุกครั้งนะคะ เวลาหวีขน <laughs> เวลาหวีขนจะเลียทุกครั้ง พอแล้ว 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 เลียมากไปก็สำลัก หวีก็หวีพอประมาณน่ะเห็นไหม เวลาเขาเลียมากๆเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เลียมากๆเขาจะเป็นแบบเหมือนสำลักกันนะคะ ก็เลยหวีแป๊บๆ <laughs> แต่ขนเขาไม่ยาวนะคะ ขนไม่ยาวมากแล้วก็ทำความสะอาดง่ายนะคะ พิเศษ ไม่เหมือนข้าวใหม่ ข้าวใหม่ขนยาว ข้าวใหม่ต้องหวีนี่นานเลยข้าวใหม่อะเสร็จแล้วครับ ทำความสะอาดเสร็จแล้วครับ ทำความสะอาดเช็ดตัว หวีขน แต่งตัว หล่อๆแล้วครับ เตรียมตัวนอนแล้วครับ นอนเลยไหม นอนเลยไหม ฮะ ฮะ จะนอนหรือจะเดินเที่ยว ตอนเย็นเข้าไปรดน้ำต้นไม้กันเนาะ นะ ตอนเย็นเข้าไปรดน้ำต้นไม้กันนะ เห็นไหมลูก คนเก่ง <laughs> ไอเชคคนเก่ง เอ้ย คนเก่งของเรา นอนสบายเลย กินข้าวอิ่ม ฉี่อึเรียบร้อย กินข้าวกินน้ำเรียบร้อย นอนสบายเลยครับ เสียงตามาก็ไม่ตื่น ง่วง ง่วงมาก ตามาก็ไม่ตื่น นอนกอดผ้า น่ารักมากๆเลย <laughs> ตามมาวิเศษเอ้ย วิเศษตามมาลูก วิเศษ เสร็จครับ คุยกับตาไหม ไม่คุยแม่จะนอนแม่ นอนเป่าพัดลมเย็นสบายเลยแม่ ไม่ตื่นแล้วครับ นอนก่อนนะครับ นอนสบายเลยครับ ตาบอกนอนโลด ตาบอก นอนโลด มี FC บางท่าน ถามว่าทำไมต้องครอบมุ้ง ครอบนี่คือกันแมลงวันนะคะ ที่บ้านต่างจังหวัดเนี่ยแมลงวันจะเยอะ จะชอบบินผ่านวิเศษหรือตอมอะไรอย่างเงี้ย เขาก็รำคาญนะคะ ก็เลยต้องกางมุ้งให้เขานะคะ เขาก็นอนสบายนะคะ มีเหลือบตามามองนิดนึง <laughs> นอนซะ นอนซะ ไม่กวนละ